คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนวันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสไลด์แรกที่ลุงจ๊าบจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของตำราเรียงเบอร์ตำราเรียงเบอร์งวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตำราเรียงเบอร์ให้สองชุด ชุดแรกให้เลขสี่กับเลขห้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขสี่มาก็จะมี สี่ สอง สี่ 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 เจ็ด ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้า สอง ห้า สี่ ห้า เจ็ด และอีกชุดหนึ่งให้เลขหกกับเลขศูนย์ชุดสองตัวให้ถ้าเลขหกมันจะมี หก สอง หก สี่ หก เจ็ด ถ้าเลขศูนย์มันก็จะมี ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด สำหรับผลงานที่ผ่านมาตำราเรียงเบอร์ให้ เจ็ดห้า กับ แปดห้า ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก เจ็ดห้าเจ็ด เลขท้ายสองตัวออก แปดห้า ให้ เจ็ดห้า กับ แปดห้า เจ็ดห้า ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวท้ายที่หนึ่ง แปดห้า ถูกเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ตำราเรียงเบอร์ยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตข้าโหนสายทานงวดประจำที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โหนสายทานให้เลขสี่ เลขหนึ่ง เลขหก ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขสี่มันก็จะมี สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ หก สี่ เก้า ถ้าเลขหนึ่งมันก็จะมี หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด ถ้าเลขหกมันก็จะมี หก สี่ หก แปด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาโหนสายทานให้ ห้า เจ็ด กับ แปด ห้า ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก เจ็ด ห้า เจ็ด เลขท้ายสองตัวออก แปด ห้าให้ ห้า เจ็ด กับ แปด ห้า ห้า เจ็ด ถูกเลขท้ายสองตัวท้ายที่หนึ่ง แปด ห้า ถูกเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้โหนสายทานจะจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตข้าจิตรกรงวดประจำที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จิตรกรให้เลขสอง เลขสี่ เลขแปด ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขสองมันจะมี สอง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด ถ้าเลขสี่มันก็จะมี สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ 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 หก สี่ เจ็ด สี่ แปด ถ้าเลขแปดมันก็จะมี แปด หนึ่ง แปด สาม แปด สี่ แปด หก แปด เจ็ด แปด แปด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาจิตรกรให้ ห้า เจ็ด กับ ห้า แปด ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก เจ็ด ห้า เจ็ด เลขท้ายสองตัวออก แปด ห้า ให้ ห้า เจ็ด กับ ห้า แปด ห้า เจ็ด ถูกเลขท้ายสองตัวท้ายที่หนึ่ง ห้า แปด ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้จิตรกรอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตข้ากระต่ายบนล่างงวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กระต่ายบนล่างให้เลขสี่กับเลขแปดชุดสองตัวให้ ถ้าเลขสี่มันก็จะมี สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ ศูนย์ ถ้าเลขแปดมันก็จะมี แปด หนึ่ง แปด สาม แปด หก แปดเจ็ด แปดแปด แปดศูนย์ สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมากระต่ายบนล่างให้ ห้าเจ็ด กับ ห้าแปด ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก เจ็ดห้าเจ็ด เลขท้ายสองตัวออก แปดห้า ให้ ห้าเจ็ด กับ ห้าแปด ห้าเจ็ด ถูกเลขท้ายสองตัวท้ายที่หนึ่ง ห้าแปด ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่าคนนี้กระต่ายบนล่างอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตก็แหล่งเซียนงวดประจำที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แหล่งเซียนให้เลขสี่ เลขห้า เลขเจ็ด ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขสี่มาก็จะมี ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ แปด สี่ ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด แปด เจ็ด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาแหล่งเซียนให้ ห้าเจ็ด ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก เจ็ดห้าเจ็ด ให้ ห้าเจ็ด ออก ห้าเจ็ด ถูกเลขท้ายสองตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้แหล่งเซียนจะจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตก็เก่งตลอด สี่สิบ ปีงวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เก่งตลอด สี่สิบ ปีให้เลขสี่ เลขหก เลขเก้า ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขสี่มาก็จะมี สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ หก สี่ เจ็ด ถ้าเลขหกมันก็จะมี หก หนึ่ง หก สาม หก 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 เจ็ด ชุดสามตัวให้ แปด สี่ สาม หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเก่งตลอด สี่สิบ ปีให้ เจ็ด ห้า กับ แปด ห้า ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก เจ็ด ห้า เจ็ด เลขท้ายสองตัวออก แปด ห้า ให้ เจ็ด ห้า กับ แปด ห้า เจ็ด ห้า ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวท้ายที่หนึ่ง แปด ห้า ถูกเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เก่งตลอด สี่สิบ ปีอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตก็รวยทั่วไทยออนไลน์งวดประจำที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวยทั่วไทยออนไลน์ให้เลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขแปด ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขสี่มาก็จะมี สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ หก สี่ เจ็ด ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า หก ห้า เจ็ด ถ้าเลขหกมาก็จะมี หก หนึ่ง หก สาม หก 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 เจ็ด ถ้าเลขแปดมาก็จะมี แปด หนึ่ง แปด สาม แปด หก แปด เจ็ด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมารวยทั่วไทยออนไลน์ให้ เจ็ด ห้า กับ ห้า แปด ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก เจ็ด ห้า เจ็ด เลขท้ายสองตัวออก แปด ห้า ให้ เจ็ด ห้า กับ ห้า แปด เจ็ด ห้า ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวท้ายที่หนึ่ง ห้า แปด ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ รวยทั่วไทยออนไลน์ยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตครับปอปราสาททองงวดประจำที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปอปราสาททองให้เลขห้ากับเลขเจ็ดชุดสองตัวให้ ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้า สอง ห้า สาม ห้า หก ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด หก ชุดสามตัวให้ สี่ ห้า สอง หก ห้า สาม หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด หก สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาปอปราสาททองให้ แปดห้า ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกแปดห้าให้แปดห้าออกแปดห้าถูกเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ปอประสาททองจะจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตก็ด่วนเก้าเก้าแม่กองงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกด่วนเก้าเก้าแม่กองให้สองชุดชุดแรกให้เลขสามกับเลขเก้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขสามมันก็จะมีสามสี่ สามเจ็ดถ้าเลขเก้ามันก็จะมีเก้าสี่ เก้าเจ็ดชุดสามตัวให้ เจ็ดสามสี่ แปดเก้าสี่ สองเก้าเจ็ดและอีกชุดหนึ่งให้เลขศูนย์กับเลขหกชุดสองตัวให้ถ้าเลขศูนย์มาก็จะมีศูนย์สอง ศูนย์ห้าถ้าเลขหกมาก็จะมีหกสอง หกห้าสำหรับผลงานวันที่ผ่านมาด่วนเก้าเก้าแม่กองให้แปดห้าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกแปดห้าให้แปดห้าออกแปดห้าถูกเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ด่วนเก้าเก้าแม่กองอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตข้าจักรวาลโชคงวดประจำที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกจักรวาลโชคให้สองชุดชุดแรกให้เลขห้ากับเลขเจ็ดชุดสองตัวให้ถ้าเลขห้ามาก็จะมีห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าแปดถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดแปดชุดสามตัวให้ห้าเจ็ดแปดและอีกชุดหนึ่งให้เลขสองเลขสามเลขหกเลขสี่เลขเจ็ดชุดสองตัวให้ถ้าเลขสี่มาก็จะมีสองสี่ สามสี่ หกสี่ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีสองเจ็ด สามเจ็ด หกเจ็ดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาจักรวาลโชคให้ห้าแปดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกแปดห้าให้ห้าแปดออกแปดห้าถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้จักรวาลโชคจะจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตครับอุดเชียงใหม่งวดประจำที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกอุดเชียงใหม่ให้สองชุดชุดแรกให้เลขหนึ่งเลขสามเลขหกเลขเจ็ดและอีกชุดหนึ่งให้เลขศูนย์เลขสองเลขสี่เลขเก้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอุดเชียงใหม่ให้ห้าแปดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกแปดห้าให้ห้าแปดออกแปดห้าถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้อุดเชียงใหม่จะจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตก็อาจารย์ชนะเลิศงวดประจำที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกอาจารย์ชนะเลิศให้สองชุดชุดแรกให้เลขสองเลขแปดเลขศูนย์ชุดสามตัวให้ หกแปดหนึ่ง เจ็ดแปดสาม สองแปดสี่ สองแปดเก้าและอีกชุดหนึ่งให้เลขสี่เลขหกเลขหนึ่งชุดสองตัวให้ถ้าเลขหกมันจะมีหกสอง หกสี่ หกเจ็ด หกแปดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์ชนะเลิศให้ห้าแปดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกแปดห้าให้ห้าแปดออกแปดห้าถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่าคนนี้อาจารย์ชนะเลิศอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตก็กระต่ายดำงวดประจำที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กระต่ายดำให้เลขแปดกับเลขสี่ชุดสองตัวให้ถ้าเลขแปดมันก็จะมี แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดเจ็ด ถ้าเลขสี่มันก็จะมี สี่ศูนย์ สี่หก สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมากระต่ายดำให้เลขเจ็ดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกเจ็ดห้าเจ็ดให้เลขเจ็ดเลขเจ็ดเข้าหลักร้อยและหลักหน่วยของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าคารามาตามกันว่างวดนี้กระต่ายดำอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คามาโตข้อสามเหลี่ยมนำโชคงวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามเหลี่ยมนำโชคให้เลขห้ากับเลขเจ็ดชุดสองตัวให้ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าหก ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดหก สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสามเหลี่ยมนำโชคให้เลขแปดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกแปดห้าให้เลขแปดเลขแปดเข้าหลักสิบของเลขท้ายสองตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าคารามาตามกันว่างวดนี้สามเหลี่ยมนำโชคอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คามาโตก็อ่างชัยนาทงวดประจำที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่างชัยนาทให้เลขห้าเลขหกเลขเก้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ถ้าเลขหกมันก็จะมี หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ หกเจ็ด หกแปด หกเก้า ถ้าเลขเก้ามันก็จะมี เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า ชุดสามตัวให้ หกห้าหนึ่ง สี่หกแปด หนึ่งเก้าสี่ สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอ่างชัยนาทให้เลขเจ็ดกับเลขแปดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่งออกเจ็ดห้าเจ็ดเลขท้ายสองตัวออกแปดห้าให้เลขเจ็ดกับเลขแปดเลขเจ็ดเข้าหลักร้อยและหลักหน่วยของเลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่งเลขแปดเข้าหลักสิบของเลขท้ายสองตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าคารามาตามกันว่าวันนี้อ่างชัยนาทจะจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตก็รวยทั้งประเทศงวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวยทั้งประเทศให้เลขแปดตัวเดียวเลขแปดชุดสองตัวให้ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ ชุดสามตัวให้ ห้าแปดสี่ สองแปดหนึ่ง สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมารวยทั้งประเทศให้เลขเจ็ดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่งออกเจ็ดห้าเจ็ดให้เลขเจ็ดเลขเจ็ดเข้าหลักร้อยและหลักหน่วยของเลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่งตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าคารามาตามกันว่างวดนี้รวยทั้งประเทศอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตครับบารมีเจ้าพ่องวดประจำที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บารมีเจ้าพ่อให้เลขห้าเลขหกเลขแปดชุดสองตัวให้ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเก้า ถ้าเลขหกมาก็จะมี หกสาม หกสี่ หกเก้า ถ้าเลขแปดมาก็จะมี แปดสาม แปดสี่ แปดเก้า ชุดสามตัวให้ หกห้าสาม หนึ่งหกสี่ สามแปดเก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาบารมีเจ้าพ่อให้เลขเจ็ดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่ที่หนึ่งออกเจ็ดห้าเจ็ดให้เลขเจ็ดเลขเจ็ดเข้าหลักร้อยและหลักหน่วยของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าคลามาตามกันว่าวันนี้บารมีเจ้าพ่อยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตข้าพญาดงชมแดงงวดประจำที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกพญาดงชมแดงให้สองชุดชุดแรกให้เลขสองเลขสามเลขหกเลขแปดชุดสองตัวให้ถ้าเลขหกมาก็จะมีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสี่ หกเจ็ดถ้าเลขแปดมาก็จะมีแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเจ็ดและอีกชุดหนึ่งให้เลขศูนย์เลขหนึ่งเลขห้าเลขเก้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขห้ามาก็จะมีหนึ่งห้า สองห้า หกห้า เจ็ดห้าถ้าเลขเก้ามันก็จะมีหนึ่งเก้า สองเก้า หกเก้า เจ็ดเก้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาพญาดงชมแดงให้ เลขห้าเลขเจ็ดเลขแปดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่ที่หนึ่งออกเจ็ดห้าเจ็ดเลขท้ายสองตัวออกแปดห้าให้เลขห้าเลขเจ็ดเลขแปดเลขห้ากับเลขเจ็ดเข้าทั้งสามหลักของเลขท้ายสามตัวท้ายที่ที่หนึ่งเลขแปดเข้าหลักสิบของเลขท้ายสองตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าคลามาตามกันว่าวันนี้พญาดงชมแดงอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับสุภาพบุรุษงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกสุภาพบุรุษให้สองชุดชุดแรกให้เลขสี่กับเลขแปดชุดสองตัวให้ถ้าเลขสี่มาก็จะมีหนึ่งสี่ สองสี่ หกสี่ เก้าสี่ถ้าเลขแปดมาก็จะมีหนึ่งแปด สองแปด หกแปด เก้าแปดและอีกชุดหนึ่งให้เลขสามกับเลขห้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขสามมาก็จะมีสามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามเจ็ดถ้าเลขห้ามาก็จะมีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าห้า ห้าเจ็ดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสุภาพบุรุษให้เลขห้ากับเลขเจ็ดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่ที่หนึ่งออกเจ็ดห้าเจ็ดให้เลขห้ากับเลขเจ็ดเลขเจ็ดเข้าหลักร้อยและหลักหน่วยเลขห้าเข้าหลักสิบของเลขท้ายสามตัวท้ายที่ที่หนึ่งตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าคลามาตามกันว่างวดนี้สุภาพบุรุษอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตข้าซื่อกงงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกซื่อกงให้เลขสี่ตัวเดียวเลขสี่ชุดสองตัวให้ ศูนย์สี่ สองสี่ หกสี่ เก้าสี่สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาซื่อกงให้เลขเจ็ดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่ที่หนึ่งออกเจ็ดห้าเจ็ดให้เลขเจ็ดเลขเจ็ดเข้าหลักร้อยและหลักหน่วยของเลขท้ายสามตัวท้ายที่ที่หนึ่งส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าคารามาตามกันว่างวดนี้ซื่อกงอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตข้าดาวมงคลงวดประจำที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกดาวมงคลให้เลขศูนย์เลขหกเลขเก้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขศูนย์มันก็จะมีศูนย์ส อง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ถ้าเลขหกมันก็จะมี หก สอง หก สี่ หก เจ็ด ถ้าเลขเก้ามันก็จะมี เก้า สอง เก้า สี่ เก้า เจ็ด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาดาวมงคลให้เลขแปดกับเลขเจ็ดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกเจ็ดห้าเจ็ดเลขท้ายสองตัวออก แปดห้าให้เลขแปดกับเลขเจ็ดเลขเจ็ดเข้าหลักร้อยและหลักหน่วยของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งเลขแปดเข้าหลักสิบของเลขท้ายสองตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้ดาวมงคลยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาโตครับอาจารย์ไก่ลาดพร้าวงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกอาจารย์ไก่ลาดพร้าวให้สองชุดชุดแรกให้เลขห้ากับเลขเจ็ดและอีกชุดหนึ่งให้เลขศูนย์กับเลขแปดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้อาจารย์ไก่ลาดพร้าวจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม ครับมาโตค่ะลูกไทยงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกลูกไทยให้เลขเก้ากับเลขสามชุดสองตัวให้ถ้าเลขเก้ามันก็จะมีเก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ดชุดสามตัวให้หนึ่งเก้าเจ็ด สี่เก้าศูนย์ สามเก้าสี่ถ้าเลขสามมันก็จะมีสามหนึ่ง สามสี่ สามห้า สามเจ็ดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ลูกไทยจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตค่ะเลขวิ่งมือหนักงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลขวิ่งมือหนักให้เลขห้าเลขสองเลขเก้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขห้ามาก็จะมีห้าสี่ ห้าหกชุดสามตัวให้เก้าห้าสี่ สามห้าหกสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้เลขวิ่งมือหนักจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตคัสจือเถรางวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกซัดจือเถราให้เลขแปดตัวเดียวเลขแปดชุดสองตัวให้แปดสองกับแปดเจ็ดชุดสามตัวให้สองแปดเจ็ดสำหรับผลงานที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ซัดจือเถราจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้คู่เด่นสี่หก สี่เจ็ด สี่ศูนย์ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ชุดเด่น สามสี่หกสำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดาขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูลซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตามและท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลงท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลขขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิปขอบคุณครับ